สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast ในวันนี้นะคะเราก็อยู่กับซีรีส์ของ Book Review ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวหนังสือกันอีกเช่นเคย และในวันนี้ค่ะเราได้นำหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่เป็นหนังสือที่เขียนโดยผู้เขียนคนไทย และโด่งดังในหมู่ชาวไทยมากๆ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของผู้เขียนคนนี้มาบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะเคยอ่านผลงานของผู้เขียนคนนี้มาบ้างแล้วด้วย หนังสือเล่มนี้นะคะ มีชื่อว่ากาสักอังฆาต เขียนโดยคุณกิติศักดิ์คงคาค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังการรีวิวหนังสือเล่มนี้ของเรากันได้เลยค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็ในวันนี้อย่างที่เราได้เกริ่นนำไปเนาะว่าเราจะมาพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่ากาสักอังฆาต ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะเขียนโดยคุณกิติศักดิ์คงคาค่ะ ก็ ให้พูดสั้นๆแค่หนึ่งประโยคเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก็คือ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งที่ค่อนข้างประหลาด เพราะว่าผู้ต้องสงสัยนะคะ ถูกขังอยู่ในห้องปิดตาย และผู้ตายนะคะดันถูกฆ่าอยู่ข้างนอกห้องคนเดียว ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ดูขัดแย้งเนาะว่า เอ้า แล้วใครเป็นคนฆ่ากันแน่ในเมื่อทุกคนเนี่ยถูกขังอยู่ในห้องปิดตาย หรือว่าผู้ตายเนี่ยจะฆ่าตัวตายเอง นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจเกี่ยวกับกาสักอังฆาตนะคะ นิยายเรื่องนี้ค่ะเป็นนิยายที่เขียนโดย นักเขียนคนไทยเนาะคุณกิติศักดิ์คงคาหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้วแหละ ซึ่งสนุกไม่แพ้กับ นิยายของนักเขียนชาวต่างชาติเลย และที่สำคัญค่ะ คุณกิติศักดิ์คงคานะคะ เขาก็ได้ใช้สภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นเหมือนวัฒนธรรมไทย แบ็คกราวด์คนไทย ซึ่งเวลาเราอ่านเนี่ยมันยิ่งอินเข้าไปใหญ่ว่าแบบ เออ วัดมันเป็นแบบนี้นะ เกาะมันเป็นแบบนี้นะ ความเชื่อ ความรู้สึกของคนไทยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า พอเราอ่านแล้วเนี่ย มันอินกว่าแบบพวก แบ็คกราวด์ที่เป็นวัฒนธรรมต่างชาติอะค่ะ ซึ่งมันน้อยครั้งมากที่เราจะมาเจอหนังสือที่ สืบสวนด้วยความแบบ ไทยๆแบบนี้เนาะ ก็ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อมันมีคดีคดีหนึ่งที่ผู้ว่าจ้างเนี่ย มาจ้างนักสืบ ซึ่งเขาเป็นทั้งนักสืบทั้งอาจารย์หมอ ซึ่งชื่อของเขาเต็มๆเนี่ยคือ ศาสตราจารย์ซินแคลร์ แต่เราขอเรียกเขาว่าคุณนักสืบละกันจะได้เรียกง่ายหน่อยนะคะ คุณนักสืบนะคะก็ได้รับ การว่าจ้างมาว่าให้สืบหาความจริงของสามี ของผู้ว่าจ้างเนี่ยว่าเขาเสียชีวิตยังไง ซึ่งพอเขาสืบไปสืบมาค่ะ คดีมันพลิกล็อกก็คือว่าคนที่ฆ่าสามีเนี่ยก็คือผู้ว่าจ้างนั่นเอง หรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ย ก็คือภรรยาของคนที่ถูกฆ่านั่นเอง แต่เหตุการณ์เนี่ย มันดันไม่คาดคิดค่ะ คุณนักสืบเนี่ยเขาไม่อยากจะแบบเรียกตำรวจมาจับเลย แต่พยายามแบบ เหมือนตะล่อมอ่ะ ให้ ภรรยาคนนี้เนี่ย สารภาพแล้วก็ยอมมอบตัวกับตำรวจ แต่มันดันมีเหตุการณ์ที่เขาไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเขาเอง นั่นก็คือ ผู้ว่าจ้างค่ะ เมื่อถูกบีบขึ้นเยอะๆเนี่ย เขาไม่ยอมมอบตัวค่ะ แต่อยู่ดีเขาเนี่ยเดินทิ้งกระเป๋าแล้วก็เดินไปนอกระเบียงแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่าง ซึ่งมันทำให้ คุณนักสืบรู้สึกผิดมากๆที่เหมือนแบบ ไปทำ คนคนหนึ่งเสียชีวิต เหมือนกับแบบเขาฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหาอะค่ะ ซึ่งคุณนักสืบเนี่ยแบบคิดว่าเออเราไม่ควรไปบีบคั้นเขาขนาดนั้นเลย แค่เรียกตำรวจมาจับก็น่าจะจบแล้วอะไรประมาณนี้ และหลังจากนั้นค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณนักสืบไม่สามารถแบบก้าวข้ามไปได้ เพราะว่ามันสะเทือนใจเขามากๆ เขาเห็นแบบผู้ว่าจ้างเขากระโดดไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ เขาเลยตัดสินใจค่ะ ไปบวชเพื่อเหมือนแบบสงบสติ แล้วก็ขัดเกลาจิตใจเกี่ยวกับเรื่องสะเทือนใจต่างๆ ซึ่งการไปบวชของคุณนักสืบเนี่ย มันเป็นการบวชที่ค่อนข้างแบบโหดอยู่พอสมควร เพราะว่า วัดอะค่ะ เป็นวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางเกาะร้างเลย คือสัญญาณมือถือเนี่ยไม่มีเลย พระในวัดก็มีทั้งหมดแค่เจ็ดองค์เท่านั้น รวมพระนักสืบด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในวัดอะค่ะ มันจะ แบ่งแบบกุฏิวัดเป็นแปดทิศ ก็คือ จริงๆมันจะมีพระทั้งหมด แปดองค์ แต่ว่า ต้องเรียกว่ารูปหรือองค์นะ ต้องเรียกว่ารูปเนาะ แปดรูป แต่ว่าดันแบบ มี รูปหนึ่งเนี่ย เหมือนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็หายไปนานมากแล้ว พอหลังจาก คุณนักสืบไปบวชค่ะ พระนักสืบนะคะ ก็ ดันเจอกับคดีที่ค่อนข้างประหลาด นั่นก็คือคดีที่ ผู้ตายเนี่ยถูกฆ่าอยู่ข้างนอกห้องปิดตาย ซึ่งห้องปิดตายของวัดนี้ก็คือหอสำนึกตน ไอ้ตัวหอสำนึกตนนะคะ มันเป็นหอที่ มันต้องเหมือนกลัดประตูจากข้างนอก มันเป็นเหมือนประตูไม้ใหญ่ๆอะค่ะ เราต้องกลัดจากข้างนอก คนข้างในไม่สามารถแบบผลักออกไปได้เลย ถ้าสมมติแบบโดนขังอะ เพราะว่าประตูค่อนข้างหนัก และมันเหมือนแบบหอเนี้ยทำไว้เพื่อให้พระ เรียกได้ว่าทำโทษก็ได้ เพราะว่าเหมือนมาให้สำนึกตนในหอนี้ แล้วก็ พอสำนึกตนครบเวลาแล้วเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมาประมาณนี้เลย ซึ่งหอนี้ค่ะ ไม่ว่าจะดูทางไหนเนี่ย มันไม่มีทางออกเลย จะปีนฝ้าขึ้นไปก็ไม่ได้ เพราะว่ามันสูงมากๆ แถม เอ่อ มันค่อนข้างมืด ค่อนข้างแบบมีช่องแบบแค่นิดเดียวอ่ะ คือคนมันออกไม่ได้แน่ๆค่ะ และเมื่อคดีหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ สืบไปสืบมาเนี่ย กลับกลายเป็นว่าพี่น้องฝาแฝดของ เอ่อ พระนักสืบเนี่ย เขามาร่วมคดีนี้ด้วย เพราะว่าคดีนี้ค่ะ มันดันไปเกี่ยวข้องกับคดีโจรกรรมทองคำประชาธิปไตยเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งคดีโจรกรรมเนี่ย เป็นโจรกรรมในวันที่แบบเหมือนผู้เรียกร้องประชาธิปไตยออกไปชุมนุมกันพอดี เขาก็เลยใช้ชื่อคดีนี้ขึ้นมาและคดีนี้ค่ะ มันใกล้จะหมดอายุแล้ว ซึ่งตำรวจที่เป็นฝาแฝดของพระนักสืบเนี่ย ชื่อว่าสารวัตรเดเมียน เขานะคะก็เหมือนมาช่วยสืบทั้งสองคดีเลย เพราะว่าเหมือนแบบพระนักสืบก็เจอคดีฆาตกรรมเนาะ ส่วนสารวัตรเดเมียนก็มาเหมือนสืบคดีเกี่ยวกับโจรกรรม ซึ่งมันก็ถ้าไขได้เนี่ยมันน่าจะวินวินทั้งคู่ก็เลยช่วยกันเนาะ ก็สารวัตรค่ะ ก็ให้ความช่วยเหลือต่างๆนานา เพราะว่าด้วยความที่พระนักสืบเนี่ยก็สืบด้วยแบบผ้าเหลืองเลยยังอยู่ในผ้าเหลืองเลย และมันมีหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผสมสารเคมีต่างๆ เรื่องของภาษา เรื่องของการเล่นคำเนี่ย มันเป็นเหมือนปริศนาที่เราต้องเหมือนแบบช่วยนักสืบหาไปด้วยเนาะ ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ขอเบรกการเล่าเรื่องราวไว้ประมาณนี้ เพราะว่าไม่อยากจะสปอยเนาะ แต่เราขอชื่นชมผู้เขียนอย่างหนึ่งก็คือผู้เขียนนะคะ ทำการบ้านเกี่ยวกับแบบการสืบสวน การใช้สารเคมีมาได้ดีมากๆ เขาอาจจะเป็น เหมือนเรียนด้านเภสัชมาก่อนเนาะ ก็อาจจะแบบได้แต้มต่อตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเอามาเขียนเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเนาะ เวลาเราจะอธิบายอะไรให้มันแบบ simple ทั้งๆที่แบบเออเราเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แต่ว่าอีกคนนึงหรือว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่มีพื้นฐานด้านนี้ ซึ่งรายละเอียดต่างๆที่เขาอธิบายมาเนี่ยก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายค่ะ ไม่งง ไม่ต้องไปแบบนั่งคิดว่าสรุปมันคืออะไรกันแน่ อะไรประมาณนี้เนาะ และภาพรวมเรื่องนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างสนุกมากเลยทีเดียว คือตอนอาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่เราสามารถแบบอ่านได้เรื่อยๆเลย เราอ่านจบไวมากๆ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ด้วยความที่ทำนู่นทำนี่ด้วยไม่ได้อ่านทั้งวันนะคะ แต่แบบจบไวมากๆ เพราะว่าแบบอ่านแล้วมันวางไม่ลง มันอยากรู้ว่าเฮ้ยสรุปมันเกิดอะไรขึ้น อะไรประมาณนี้เนาะ และสุดท้ายค่ะ การอ่านนิยายเนาะ มันก็ไม่ได้ความสนุกอย่างเดียว แต่ยังได้ข้อคิดด้วย ซึ่งข้อคิดที่เราได้จากนิยายเรื่องนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่ามันเข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันเลยดีกว่า เพราะว่าณปัจจุบันนะคะ ด้วยความที่ข่าวเนาะ ค่อนข้างออกเยอะเกี่ยวกับเรื่องของพระ พระที่ เอิ่ม ทำผิดศีล แล้วก็มีประเด็นต่างๆมากมายเลย ซึ่งในเรื่องกาสักอังฆาตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบสืบ สืบสวนในผ้าเหลืองไปเลย แล้วก็คนร้ายก็อยู่ในหมู่พระเนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า เออ การที่เราจะเป็นคนดีหรือว่าเราจะทำความดีเนี่ย บางทีอะเราไม่ต้องห่มผ้าเหลืองก็ได้ อย่างเช่นเป็นผู้หญิงเนี่ย ส่วนน้อยเนาะที่จะไปบวชเป็นชี เพราะว่าเป็นชีก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรมากมาย ถือศีลแบบไม่เยอะขนาดนั้น ไม่เยอะเท่าพระ การบวชอะค่ะ เป็นเรื่องดีค่ะ เราคิดว่าเป็นเรื่องดี ถ้าคนที่บวชเนี่ยตัดกิเลสออกไปได้ ตัดกิเลส ตั้งใจที่จะแบบทำตามศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมตลอดเนี่ย มันมีข้อดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่มันไม่ใช่ทุกคนค่ะที่ไปบวชเพื่อพยายามแบบเข้าถึงพระธรรมจริงๆ บางคนเนี่ยทำความผิดมาเพื่อหนีแล้วก็หนีไปบวช พอหนีไปบวชเสร็จแล้วยังไง เป็นพระเราคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะทำอะไรพระไม่ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วค่ะ คนทำผิดยังไงก็คือคนทำผิดเนาะ การอยากจะบวชก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องคดีก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถแบบมาบวชลบล้างความผิดตรงนั้นได้นะ ก็เราเลยคิดว่าถ้าเราจะเป็นคนดีจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่จิตใจค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบคนเฒ่าคนแก่เด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ย เราสามารถทำความดีได้หมดค่ะ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะทำมันไหม การที่เราแบบไปบวชเป็นชีหรือเป็นพระเนี่ย เออ มันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เออ เราตั้งใจที่จะไปบวชอยู่ในศีลในธรรมนะ แต่เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราไปบวชเพื่ออยู่ในศีลอยู่ในธรรม หรือว่าไปบวชเพื่อจะลงใจจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราไปบวชเพื่อหนีอะไรบางอย่าง เพื่อแบบต้องการเพื่อหวังอะไรสักอย่างเนี่ย สิ่งสิ่งนั้นค่ะมันไม่ถูกต้องเนาะ ก็ ต้องพิจารณากันอีกทีว่าเราควรจะบวชจริงๆไหมขนาดแบบจะไปบวชอยู่ในศีลในธรรมแล้วแต่ว่าจิตใจเรามันยังไม่ตัดจากกิเลสเลยเนี่ย มันก็ อย่าไปบวชดีกว่าเนาะ นะคะก็บวชเพื่อหนีปัญหาเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่เลย ก็ต้องขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยเนาะข่าวช่วงนี้ก็มีแต่เกี่ยวกับพระที่แบบ ไม่อยู่ในศีลในธรรมสักเท่าไหร่ ก็เวลาใครจะไปทำบุญทำบุญอะไรกันก็ ระวังตัวไว้ด้วยนะคะแบบ เขาเรียกว่าอะไรสืบให้ดีก่อนตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเงินที่เราทำไปเนี่ย ปลายทางเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันไปอยู่ที่วัดหรือว่าไปอยู่ที่สีกาคนไหนหรือเปล่านะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะก็ขอฝากร้าน โปสการ์ดแล้วก็มี เป็นกระดาษโน้ตด้วยที่ยังวางขายอยู่ตอนนี้แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีวางขายตัวโปสการ์ดคอลเลกชันใหม่ที่เป็นคอลเลกชันพระจันทร์กับตัวสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะก็ ขอฝากร้านไว้ด้วยเนาะสามารถ ไปค้นหาได้เลยชื่อว่า postcard underscore pmk เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้วยทาง Shopee ทาง Lazada ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ TikTok เนี่ยก็สามารถไปติดงานติดตามผลงานกันได้เนาะ ซึ่งก็สะกด P O S T C A R D แล้วก็ underscore แล้วก็ P M K นะคะก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยเนาะ และสุดท้ายแล้วค่ะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย รู้สึกว่าคนป่วยจะค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่โควิด หรือว่าหวัดธรรมดาเนี่ย ค่อนข้างระบาดเลยทีเดียว ด้วยความที่ฝนตกก็ค่อนข้างหนักด้วยก็อย่าตากฝนกันเยอะเนาะดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ